สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ก่อนอื่นก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่องคนรักช้างของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันเด้อ Tampaidoo
พบกับช่อง
Tampaidoo
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เซ็นทรัลเฟสไปดูหนัง
เย้เรามีบัตรใหม่ บัตรกำนันตั๋วกำนันนะครับเดี๋ยวเราให้ พิธีกรแนะนำนะครับเป็นตั๋วอะไรนะครับ
ตั๋วดูหนังครับ
เชิญ ฟังได
เอ้ยหลบ้
ก็เป็นตั๋วดูหนัง ฟรีนะคะ เป็น ของเพจนะคะ คนล้านนาส่งมาให้ค่ะ นี่ค่ะ กำลังใกล้หมดอายุนะคะ ช่วงนี้ วันที่ 31 เดือน 12 2024 นะคะ 1 ใบต่อ 1 ที่นั่งนั่นเองค่ะ ก็เลยพาเด็กๆไป ดูหนังนะคะวันนี้ ส่วนเงื่อนไขก็ แสดงบัตรนะคะ 1 ใบต่อ 1 ที่นั่ง แล้วก็ไม่สามารถแลกหรือเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ นี่ ได้มานะคะ พาเด็กๆไปพอดีค่ะ 5 ที่นั่งค่ะ
วันนี้เราจะไปดูหนังเรื่องอะไรกันดีครับ แอดจีเจกับแอดแตงนะครับคนไหนแอดแตง
หลบที
แนะนำตัวนะครับแอดแตงมาแล้วนะครับมากับช่อง Tampaidoo เราแล้วนะครับสมัยก่อนมานะครับแต่แอดแตงได้ไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับก็เลย มาช้าครับ
หยอกเล่น
หยอกครับหยอกหยอก วันนี้เราไปดูที่เซ็นทรัลเฟสกันนะครับเราจะดูหนังเรื่องอะไรดี
พี่โย
ไม่เอาเรากลัว
สอง
โอ้ยแค่นี้ก็ดูไม่ได้แล้วเราจะไปดูอะไรเนี่ยที่หยดเราหยดแน่นอน
โอ้พ่อก๊อฟเคยเดินนรก
เอามา
เรียก พ่อปะ
ไม่เคย
โอ้ไม่น่ากลัวเลย
ทำไมครับ
ก็เหมือนกับธี่หยดอ่ะ แค่เป็นของต่าง ก็เหมือนกับของต่างชาติ
อ๋อ
คนมีบ้านเหมือนโดนมีบ้านหลังหนึ่งโดนผีสิงอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
น่ะ
โอ้
บ้านมันไม่ได้มีชีวิตนี่
วันนี้เราก็หยุดล่าช็อกโกแลตดูไบกับ หมึกกรุบกันนะครับเราไปดูหนังกันก่อนนะครับ ธี่หยดเลยเราไปดูในหน้างานกันนะครับว่าหนังเรื่องอะไรจะสนุกสนานนะครับ
ขี้หยด
เดี๋ยวเราให้เลือกกันนะครับ จะดูอะไรกันถ้าธี่หยดมันจะน่ากลัวนะครับ
ไม่เอาดูขี้หยด
เอ้ยไม่ได้ห้ามพูดไม่พอนะครับสำหรับช่องเรา เราต้อง
แล้วเมื่อกี้พูดอะไร
แอดมาใหม่ครับมาใหม่ก็จะดูแบบ ชอบแบบนี้นะครับ ชั้นบนสุดก็จะเวียนหัวสักนิดนึงนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรา Tampaidoo กันเลย จีเจในที่สุดแล้วก็ ถึงเซ็นทรัลเฟสแล้ว เรา Tampaidoo กันเลย ไป ทางไหนกัน แอร์แตงแอร์จีเจนำเลย ไปไหนกันดี นี่คือเซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่นะครับ นี่เราจะไปที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เพื่อไปใช้สิทธิ์ บัตรกำนัลพิเศษจาก หนังสือพิมพ์ลานนาเชียงใหม่ใช่ไหมเจนนี่ เขาอนุมัติ ให้บัตรสมนาคุณมานะครับสำหรับช่องแอด Tampaidoo นะครับ มีช่อง Tampaidoo อีกช่องนะครับแอดเจนนี่นะครับก็ มีของสมนาคุณนะครับ เป็นบัตรตั๋วหนังให้มา5ใบนะครับ แต่ตอนนี้เราจะพาแอดจีเจกับแอดแตงไป ชมหนังที่ไม่รู้จะดูหนังเรื่องอะไรกันเลยนะครับ โอ้โหชอบกันใหญ่เลยนะครับ สำหรับเด็กๆนี่นะครับ มาโอ้ชอบมากเลยครับสำหรับแอดจีเจ กับแอด แตงกิ้ว อ้าว นะครับไปทำอะไรรถไฟ อะไรเนี่ย เนี่ยช่องแอดแม่เจนนี่ที่ชอบจะทำตอนเด็กๆนะครับ ชอบมากเลยตอนนี้เด็กโตแล้วนะครับ ไหนเราขึ้นรถไฟโชว์สิ อ้าวไม่มีทางขึ้นเหรอ โอ้เดินกัน เราเห็นหรือยังเมเจอร์ซีนีเพล็ก แอดแตงเมเจอร์ซีนีเพล็กอยู่ตรงไหนครับ ไหนเห็นไกลๆนั่นไง โอ้โหนี่แหละสิ่งที่ชอบกันเลยครับเด็กๆ <laughs> เอาแล้ว เสียงดันล่างห้างเลยนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึง ไหนมองทางนี้หน่อยแอดแตงกิ้วแอดจีเจเย่กัน นี่นะครับวันนี้คนก็หนาแน่นพอสมควรนะครับสำหรับเด็ก เด็กเล็กผู้ใหญ่นะครับ เจนี่ บัตรก็ดูได้ยกเว้นโซนิกกับ
หนังเข้าใหม่
คาเว่น ใช่นะเข้าใหม่ห้ามดูสี่เรื่อง แต่เราจะดู Lion King นะครับวันนี้
นะ
อันไหนจอเอาใกล้ๆหน่อยลูก
เอาหน้าจออยู่ไหนนะ
หน้าจอนี่สกิน
เอานี่เอาอยู่ข้างๆนี่แหละ
อุ้ยมันใกล้ไป
ไม่ใกล้พอดี
นี่เลยเอานี่ยัง
นี่
นี่
เออโอเค
ไปเลย
เอาตรง
นั่นแหละ 13 14 15 16อ่ะคลิกหมดเลยลูก4
14 15 16
คน
โอเคนะครับ บ่ายโมงครึ่งมีเวลาอีกชั่วโมงครึ่งแน่
40
โอเค ยอดนี้นะ เพราะฉะนั้นอีกชั่วโมงครึ่งเราไปทำอะไรกันดี
เราไปเลือกป๊อปคอร์นกัน
ไปกินข้าว
เลือกป๊อปคอร์นเลยเหรอเดี๋ยวสิ
ไปดูเบบี้
เราไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่า
ป๊อปคอร์นเดี๋ยวเราค่อยเอาก่อน
มีเจ้าหน้าที่มาบริการอย่างดีนะครับสำหรับ
เธอไปกิน Dairy Queen ปะ
กินข้าวก่อนไหมเที่ยงแล้ว
ไปดูบาร์บีคิว
ตอนนี้ก็เถียงกันอยู่นะครับเอายังไงดี
ไม่เจครับ
อ๋อที่ได้บัตรมาฟรีแต่มีค่าภาษีเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย อ๋อที่นั่งละ30นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยววันที่ 12 มกรามาดูนั่นปะไม่น่าภาษีมูลค่าเพิ่ม
เพิ่มอีก 120 บาท ครับใครเอามาแต่บัตรก็จบเลยนะครับไม่เอาเงินมาก็อดดูนะครับ นี่นะครับ ใครจะพกมาแต่บัตรนะครับเงินไม่พกนี่ก็นั่งดูข้างนอกนะครับ เป็นค่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่ละ30 บาท สวยงามมากเดี๋ยวเราไปพักผ่อนทานข้าวกันก่อน ไปเราไปข้างนอกก่อน บ่ายโมงครึ่งแน่ ไป
อยากไปเล่นโกคาร์ทอ่ะ
โกคาร์ทอีกแล้ว กินอะไรกันดีแอด แตงแอดจีเจ กินอะไรดีครับ
ลองร้านแรกไหม
โอ้โหจะกินซูชิ ไปร้านแรกร้านอะไรกัน
มันเป็นโปรโมชั่นพอดี
ปีโมชั่นเหรอ ร้านญี่ปุ่นเหรอไป ใกล้ถึงแล้วนะครับเราจะไปร้าน ที่เปิดใหม่ นี่นะครับร้านนี้ ที่คนชอบลด 20% โออิชิราเมนนี่เอง ไม่หวาดเสียวแล้วครับ
ไม่หวาดเสียว
อ๋อ
ดูกล่องสุ่ม ใช่ผมไม่ได้ กลัวหล่นลงไปอ่ะ ไม่เอาให้
ไหนมาดูอะไร
ไม่เล่นอีกอันนึงดีกว่า
ไหนมาดูอะไรเนี่ย
แต่ได้ตั้ง1 ชั่วโมง
อ๋อโกคาร์ท
เขาเรียกคนเดียว ไม่เล่นนะ
อ๋อโกคาร์ทวิ่งรอบนี้เหรอ
ใช่แล้วเข้าไปเล่นด้านในได้ค่อยมาเล่น
ไปโกคาร์ทไม่มีอะไรหรอก ก็เล่นที่เราเรียนที่โรงพยาบาลโรงเรียนอนุบาลเลยนะ
อนุบาลร่มเย็น
ร่มเย็นนั่น
งานวัด
เดี๋ยวพาไปขับมอไซค์เหมือนที่เจปีก่อน มอไซค์แหกโค้ง เดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันแล้ว โบกมือรถไฟหน่อย bye bye รถไฟหน่อย เด็ก รถไฟบ๊อบ รถไฟบ๊อบตอนเด็กๆอ่ะ รถไฟบ๊อบ
รถไฟป๊อปไปเที่ยวในป่า
ป้าไปทางนู้นเลย
แม่เจมีเครื่องเล่นด้านล่างอ่ะ สนามเด็กอยู่เยอะเลย
เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่น
ตรงเนี้ย
ข้าวโพดเนาะ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนมันมีไอ
ไป ไปดูกันเลย
ข้างแล้วมันเย็น
ไปซื้อข้าวโพดเลย ใกล้เวลายัง
เฮ้ยเรื่องนี้ดีไหม
54แล้วไปดูก่อนดูโปรโมชั่นกันเดี๋ยว
นั่งกินนี่ทั้งหมดเลย
ถามโปรโมชั่นอะไรพิเศษมีไหม AIS หรืออะไรแลกได้
มันเป็นรสชีสรสเค็มคือราชา
นี่นะครับ ไหน
แมวเอานี่ไหม อันนี้
อันนี้เป็นถังเนาะน้ำสองแก้ว มันจะเป็นแบบเนี้ย
ตัวนี้399น้ำ2ป๊อป2แล้วก็ได้กระ
โอ้เยี่ยมเลย
ตัวนี้มีให้เลือกหลาย
แลกนี่ไงมีอะไรล่อตาล่อใจอีกแล้ว มีส่วนลด AIS อะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะถ้าเป็นตัวนี้ก็คือไอใช้ไม่ได้แต่ก็จะได้เป็น
ของเป็น Toy Story
ของแถมรางวัล สวยงามมาก
เอาวูล์ฟเวอรีนไหมหัวสีเหลือง
อะไรนะ
สไปเดอร์แมน
บูเวอรีน
ใช่วูล์ฟเวอรีน
เด็กยุคใหม่
เหลือสองตัว
เอ้ยอาโปมันมีอาโปด้วย
อาโปคืออะไรอ่ะ
อาโปคือแพนด้า
อ๋อเหรอ
เปิดไฟได้
ตามรุ่นใหม่ไม่ได้เลย อ๋อ นี่คืออาโป <laughs> พี่เป็นเด็กรุ่นใหม่
นี่ไงอาโป
เด็กรุ่นเก่าอย่างเราไม่รู้เลยอาโปคืออะไร อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยอาโปคืออันนี้
เอาอาโปเนาะ
อาโป
เครื่องดื่มเอาน้ำอะไรบ้าง
มันใส่น้ำได้เหรออาโปเนี่ย
เครื่องดื่มจะได้เป็นสองแก้วแบบ ค่ะ
โอ้คุ้มมาก
เป็นเป๊ปซี่ทั้งสองเลยเหรอ
เป๊ปซี่ทั้งสองเลย
ป๊อปคอร์นเอารสไหนบ้างคะ
เจนนี่รูดบัตรได้นะ เนี่ย
เอารถ
เสียบัตร
เราเอาชีสนี่เหรอ
เอาชีสหนึ่งเข็มหนึ่งหรือเปล่าให้พี่เขา
เอาหวานไหม
ชีสหนึ่งเค็มหนึ่ง
ได้ละโอ้โห399คุ้มเลย
เค็มนะคะ ใช่ เป็นบัตรเครดิตนะคะ
เสียบไปนะครับ
เอาแตะวางบนนี้
วางบน
แตะก็ได้
เอาวางแป๊บนึง เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวสลิปออกปุ๊บเดี๋ยวน้อง
เรียบร้อยทำไมมันง่ายจังเลย
วางให้ด้านนี้นะคะ
วันหลังยืมแม่ไปแตะบ้างดีกว่า
บัตรไม่หายนะ
แตะเติมเกมเฮล
เบอร์ที่25นะเดี๋ยวรอพี่เขาเรียกเขาพี่บัตร
ไปละเราได้ละ399กับอาโป อันนี้คืออาโปนะเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยวัยรุ่นยุค90ยุคนี้คืออาโปนี่เอง ก็จะมีนี่ครับรสเค็มรสชีส รสทัฟเฟิลคืออะไรนี่โอ้รสหวานครับ นี่ VIP มีไหมเนี่ยข้างบนอ่ะ
ถ้าตอนโตหนูพาแฟนมาด้วยได้ไหมบอก
มีไหมไม่เคยเห็นเลยมีเหรอ อะไรนะ
ว่าตอนโตมีดีกว่านี้นะเจ
จะพาแฟนมาด้วย
เนาะ
น้องแล้วข้างบนมันมีจริงไหมหรือไม่มีหรือที่อื่น
ไอลูกค้าดูเรื่องไหนไอดูชอบ
ปากพูดถึงมีไหม
อันนี้มีค่ะจะอยู่ตรง VIP เลขหนึ่ง
อ๋อห้องเลขหนึ่ง
เป็นเก้าอี้แบบนี้เลยใช่ค่ะจะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนม
ปรับเบาะได้ด้วย
โอ้โห
จะมีพนักงานดูแลเฉพาะเลย
หลักพัน
ไอ600ค่ะ
600อยู่โอ
แต่ปรับ้นอนได้ยืดเป็นเตียงนอน
หลับได้สบายเลยวันหน้าก่อนวันหน้าเราดูคนละเรื่องแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่
<laughs> เจ้าเขาล่นอีกเจ้านี่นะ โอ้หลัก600กว่านะครับสำหรับ VIP แบบนี้แนะนำโปรโมชั่นให้กับ FC ทุกท่านเลยนะครับที่มา Major Cineplex นี่นะครับมีเสิร์ฟให้พร้อม แน่นอนจริงๆมีหมอนมีผ้าห่ม
มีหมอนมีผ้าห่ม
โอ้ผมว่ามาหลับมากกว่ามาดูหนังนะดูแล้ว
มีน้ำมีไวน์สามารถดื่งใช่สามารถ
มีไวน์ ก็จ่ายตามราคาไวน์
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
จะมีน้องบัต
นี่นะเราก็ได้ เมนูที่ต้องการของเรานะครับ แอดแตงแอดจีเจก่อนจะเข้าโรงน่าจะหมดก่อนนะครับ12แล้วเลินเวลามานิดนึง
เท่าไหร่ละ
32แล้วครับ
22
22หรือ32ถามเขาดิเขาได้ยัง
20 18
อ๋อเหรอ ไปนั่งข้างหน้าก็ได้ ลง8 4คนครับ ลง8เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะครับ โอ้ ลึกมาก คิดก็คือว่ามีของเด็กใช่ไหมเป็นคิดเนาะ
คิดซินิมา
ที่คิดมากก็คือ
มูฟาซา
ของเรานี่
ภาษาของเด็กนะนี่
ผู้ใหญ่ห้ามเข้าดิงั้นน่ะ
เข้าได้
อ้าวเหรอเขาบอกเด็ก
ที่ซีนีมาเข้าไปนี่
ที่เวลาผู้ใหญ่เด็กห้ามเข้าแล้วทำไมของเด็กกับผู้ใหญ่ก็ห้ามเข้าดิ ไปเลยเราเลขที่อะไร อ๋อตัวเด็ก เออใช่ลืมเลยว่าวันนี้หน้าหนาว <laughs> ลืมเอาเสื้อมา
เออหนูเอามาเนี่ย
พอก๊อป
นั่งไว้สักพักนึง
เราแถวไหน
เอ
แถว A เราก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ